สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ ไปใส่ วันนี้เราจะพาพ่อพาน้องไปกินย่างเนยจ้ะไปกินย่างเนย มันมีทั้งแบบว่า ทั้งย่างเนยทั้งหมูกระทะทั้ง แบบเหมือนจิ้มจุ่มมันสินะจ้ะมันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ มันจะมีเตาหลายแบบ กินเป็นน้ำเขาอยู่บ่นั่น เดี๋ยวจะพา น้องพาพ่อไปกินจ้ะ หนูคืออยากแต่โดนแล้วไม่ได้กินจักเที่ย
เปรี้ยวไปทางไฮเนี่ยไปเอารถไปเอาเกลือให้มันได้ทางไฮ
เออน้ำมาเต้ล่ะเออน้ำมาเต้ล่ะ
ถ่ายเดี๋ยวถ่ายอุ้งอิงจ้ะกำลังถ่ายอุ้งอิงมาขึ้นรถอยู่มันกำลังแต่งตัว โอเน็ต เดี๋ยวเราออกเดินทางแล้วจ้ะแล้วจะไปหาอาอูก่อนเพราะว่า นัดกับอาอูไว้ต้องไปหาอาอูก่อนจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ตอบแชทหนู ก็เลยต้องเข้าไปหาก่อนหลังจากจะออกมากินนะจ้ะ ป้าอาอูแล้วเรียบร้อยจ้ะ มาหาอาอูก่อนไปกิน เขามาหาอาอูอยู่บ้านจ้ะ ใช่แล้ว อ่ะใช่แล้วอาอูอะ ไม่นะอูจ้ะ
ใส่เลยเกิด
อาอูอยู่ไหนอย่างเดียว เอ้า อาอูได้แล้วมั้ง
ไม่
อังมายินข้ามแอแล้วเห็นน้องว่า
ตกลงมาด้วย
น้องหนึ่งมันมา
สวัสดีค่ะ โดนเล็บ มามาองค์หญิงก็มา
จ้าแล้วลูก
เขามาอาอูอยู่บ้านก่อนจะไปกินจ้ะเพราะว่า อาอูบ่หูนะจ้ะว่าถ้าจะไปจักโมงก็เลยเขามาหาอาอูก่อน
ไหนๆมาดูหน่อยคิ้ว
แล้วตอนนี้ก็ทาอาอูแต่งตัวจ้ะทาอาอูทาแม่อังเปาแต่งตัวแล้วก็จะออกไปจ้ะ จะออกไปกิน
ไปมาอยู่ก่อน
แล้วจะไปกินย่างเนย อาอูจะไปย่างเนย เดี๋ยวรอกันจ้ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูดาราสาวท่านหนึ่งนะ
อ้าว เดี๋ยวมา
แล้วนะทุกคนค่ะมาแล้ว ถึงแล้วเรียบร้อย แอมมาขึ้นยากันวะ <laughs> จันแอมแต่หมู่ว่านมันยิ้มไปเปิดแล้วมันเอาเงินพ่อได้หมู่ว่านนี่ เมื่อวานเนี่ยชวนแล้วเพิ่นอันชวนแอมนะแต่ว่าไปกินย่างเนยบ่ซั้นแล้วเพิ่นก็ยิ้มแล้วงึกคอเพิ่นอยากกินคือกันกับหนู มื้อนี้ก็เลยเดินทางตามมา ตอนนี้ถึงหน้าร้านแล้วนะคะร้านอยู่ ในอำเภอนี่ล่ะจ้ะ เป็นร้าน แบบว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นบุฟเฟต์ มีแบบพวก มันจะเป็นแบบว่าเป็นบุฟเฟต์มีแบบมีกระทะหลายแบบจั่งซี้นะจ้ะก็กินได้หลายแบบ ถ้าอยากแบบหมูกระทะก็กินได้อยากแบบชาบูก็กินได้จั่งซี้นะจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปในร้านก่อน กินแล้วเรียบร้อยจ้ะ กินแล้วเรียบร้อยนะไหน วันนี้เป็นยังไงอร่อยไหม อร่อยไหม ยำน้ำแข็งเกิดไม่ได้อะไรไพ่มาทิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็หนู
เอาแบบลืม iPad ตามเมื่อกี้นี่กำลังคิดเงินอยู่มันลืม iPad ฮะ อะไรฮัลโหล อะไรโทรมาอย่างไรวะ
จาก
มันโทรมาหาหนูอยู่ตัวหนึ่ง อิ่มแล้วนะคะอิ่มแล้วเรียบร้อย เป็นยังไงอร่อยไหมโอเน็ต แลนอ้อมร้านอยู่จ้าเพิ่นเล่น ทั้งกินทั้งเล่น
ให้กระทานหมู
วันนี้ก็อร่อยมากนะคะ ได้กินสมใจอยากอิ่มแห้งอิ่มแบบอิ่มอีหลีอีหลอ อิ่มคักอิ่มแน่ นี่ร้านข้างหลังเนี่ยจ้ะเป็นร้านมาเปิดใหม่ก็เลยลองมาชิมนะจ้ะเป็นร้านเปิดใหม่ก็เลยชวนอาอุเมื่อวานนี้อาอุเขาไปบ้านก็เลยชวนอาอุมาชิมเบิ่งนะจ้ะก็โอเคอยู่ก็แซ่บอยู่ พนักงานก็เป็นหมู่หนูจ้ะเป็นรุ่นเอื้อยหนูปีหนึ่งแต่ก็เป็นหมู่กันนี่แหละสนิทกัน หนูก็หาแต่รู้ว่าหมู่มาเฮ็ดงานอยู่นี่ มีแต่หมู่อยู่ในร้านจ้ะมาเป็นพนักงานอยู่นี่ เดี๋ยวบัดทีนี้ก็สิไปส่งอาอูจ้ะ ไปส่งอาอุแล้วก็ จะกลับบ้านจ้ะกลับบ้านไปส่งน้องกับพ่อแล้วก็หนูก็สิกลับบ้าน คลิปนี้ก็เป็นคลิปพา อาอูพาออมแอมพาน้องพาพ่อมา กินย่างเนยจ้ะมาชิมย่างเนยนะคะ ทั้งย่างเนยทั้งจิ้มจุ่มอยู่นำกัน เพราะมันเป็นร้านไอ้แบบว่า มันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์จั่งซี้นะจ้ะเราสิกินแบบเป็นกระทะแบบใดก็ได้จั่งซี้นะจ้ะก็เลยกินได้หลายแบบ อิ่มมากๆนะคะมา ไปรับอาอูอยู่บ้านจ้ะพอไปหาอาอูอยู่บ้านก็เลยสิได้กลับไปส่งอาอูแล้วก็จั่งสิได้เมือจ้ะ โอ้ยแซ่บอีหลีจ้ะ <laughs> อร่อยจริงๆนะคะเดี๋ยวไปส่งอาอูก่อนจ้ะ ล่าสุด
ไปเลย
บ๊ายบายกลับกันเด้อ
เฮ้ย
พาเรือนรถ
บ๊ายบาย ไปกันเด้อกลับก่อน
ไปมาสิอยู่น้ำอา เอ้ยปานันว่าสิอยู่น้ำอา
แล้ว
ไปก่อนได้ไหมจ่ายยัง จ่ายอูก่อน
เมียบ่เนี่ย
เป็นไงเสียบวะโอเนีย อร่อยไหมไปกินวันนี้ อร่อย ผู้ได้คิดเด้อ โอเคแต่เราจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปส่งพ่อแล้วก็หนูก็สิเมื่อ วันนี้เอาโอเนตมานำเอาโอเนตกับอุ๋งอิงมานำกันวันนี้ แต่ว่าหยัง ใช้ขนมเขาก็เบิ่งเนี่ยอาอูซื้อหยังให้ อ๋อในขนมใช้นมมาเนี่ย
กดราคา
อาอูพาลงเซเว่นแต่เมื่อกี้นี่เพิ่นได้ขนมก็นมมา
ไม่กดใช้ไม่ได้
เดี๋ยวจะเดินทางกลับแต่ตอนนี้ก็ค่ำแล้วตอนนี้ เกือบประมาณ6:30แล้วล่ะใกล้6:30แล้วคือ โอเคจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปนี้ก็ บ่มีหยังจ้ะเพราะว่าตอนอยู่ในร้านอ่ะมันก็ถ่ายแบบว่ามันถ่ายหยังบ่ได้จังซี้นะจ้ะมันมีแต่เพลงเขาเจ้าเปิดเพลงแบบเพลงติดลิขสิทธิ์จังซี้ ก็เลยถ่ายบ่ได้ก็เลยได้ถ่ายแบบเป็นภาพแบบอันนี้เอาแบบบ่มีเสียงนะจ้ะ ไปใส่ดนตรีเอา โอเคจ้ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยจ้ะเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะก่อน
โอเค
สวัสดีค่ะแดนเร็วๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย
จ้าก่อนที่ล่ะ สวัสดีค่ะ
ตา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย